ยอดฟอลพุ่งปลดวาร์ปหนุ่มลอเรนที่แสดงเพลง Love Sick Girl ของสี่สาววง BlackPink ทั้งหล่อและรวยมาก เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับหนุ่มหล่อลุคเซอร์นะคะที่แสดง MV เพลง Love Sick Girl ของสี่สาววง BlackPink ก็หลังจากที่ปล่อยอัลบั้มชุดเต็มชุดแรกนะคะที่ออกมาในวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาและสิ่งที่ทำให้แฟนๆฮือฮากันก็คือหนุ่มหล่อลุคมาเซอร์คนนี้นะคะที่เป็นพระเอกใน MV เพลง Love Sick Girl ที่เห็นแวบๆแวบไปมานะคะซึ่งก็เป็นฉากที่สาวลิซ่านานนั่งซบไหล่แล้วก็ได้มีการโอบหลังกันด้วยซึ่งนี่ค่ะก็ทำเอาชาวแฟนๆนั้นต่างก็พากันรู้สึกว่าจะอิจฉาใครก่อนดีแล้วก็เป็นหนุ่มคนเดียวกันค่ะใน part ของโรเซ่แล้วก็เจนนี่ในฉากของโรเซ่นั้นก็เป็นการนั่งซบไหล่แล้วก็ดีดกีตาร์และสาวเจนนี่นั้นก็เป็นฉากที่ปะทะอารมณ์กันในรถเรียกได้ว่าหนุ่มคนนี้นะคะก็ทำเอาแฟนๆนั้นหวั่นไหวกันได้แน่นอนค่ะด้วยลุคที่มาเซอร์นิ่งๆหน้าตี๋ๆนะคะมีความมีเสน่ห์อยู่ในตัวเยอะมากทางภาพและข้อมูลของหนุ่มลอเรนคนนี้นะคะก็ได้ตีแผ่กระจายได้กลายเป็นไวรัลขึ้นมาได้ทันทีค่ะและส่งผลให้ยอดการติดตามบนอินสตาแกรมของเขานั้นพุ่งสูงอยู่ที่ 557,000 กันไปแล้วค่ะนะตอนนี้ยอดฟอลก็คือเพิ่มสูงได้อย่างรวดเร็วเป็นอย่างมาก ในส่วนของโปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะสำหรับหนุ่มลอเรนคนนี้เขานั้นมีชื่อจริงว่าอีซึงจูเป็นโปรดิวเซอร์ของค่าย The Black Label ที่มีคุณแทดดี้ค่ะที่เป็นนักแต่งเพลงแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยอีกคนนั่นเอง และเสียงที่ล่ำลือว่าเขานั้นเป็นลูกชายของอีแฮจินประธานของ Naver ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ใหญ่มากในประเทศเกาหลีใต้ขอย้ำนะคะว่าเป็นแค่ข่าวลือนอกจากหนุ่มลอเรนที่ได้เล่น MV เพลง Love Sick Girl แล้วเขานั้นยังได้เล่นกีตาร์ให้กับสาวโรเซ่ในการ cover เพลงมาแล้วอย่างช่วงปีแรกในปี 2020 ค่ะก็ตอนที่สาวโรเซ่นั้นหยิบเพลงรุ่นน้องในค่ายอย่างบางแยดำเพลงเวโยมา cover นะคะก็ได้หนุ่มลอเรนคนนี้แล้วค่ะก็คือคนดีดกีตาร์ที่นั่งอยู่ข้างๆกับสาวโรเซ่นั่นเองและหนุ่มลอเรนคนนี้ค่ะก็ยังได้ถ่ายรูปคู่กับสาวลิซ่าในกองถ่าย MV เพลงไอศกรีมอีกด้วยก็ถือว่าเขานั้นน่าจะสนิทสนมกับสี่สาววงแบล็คพิงค์อยู่พอสมควรและล่าสุดค่ะในวันที่ 9 ตุลาคม 2020 โรเซ่นานก็ได้มาอัพบนอินสตาแกรมของตัวเองนะคะเป็นภาพเบื้องหลังในการถ่าย MV เพลง Love Sick Girl แล้วก็มีภาพของหนุ่มลอเรนที่ถ่ายคู่กับสาวโรเซ่อีกด้วยค่ะก็ยิ่งตอกย้ำความสนิทสนมนะคะความน่ารักความเป็นครอบครัวของศิลปินนักร้องและโปรดิวเซอร์น่ารักอบอุ่นเป็นอย่างมากค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะยอดฟอลบน IG ของลอเรนจากอยู่ที่ 139,000 จากนั้นค่ะก็ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นจากแฟนๆ ยอดฟอลก็เพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ แตะอยู่ที่ 512,000 follow และณตอนนี้นะคะก็แตะอยู่ที่ 557,000 follow กันไปแล้วในวันที่ 10 ตุลาคมนั่นเองค่ะ สำหรับใครๆที่อยากติดตามหนุ่มหล่อมาดเซอร์คนนี้ก็สามารถติดตามกันได้ค่ะ แฟนๆ ทุกคนก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ